รู้แล้วรวยด้วยกองทุนรวมวันนี้นะครับผมจะมาแจ้งถึงข้อสงสัยที่นักลงทุนหลาย ๆ ท่านนั้นมีครับนั่นก็คือว่าจะลงทุนผ่านกองทุนรวมดี หรือจะลงทุนด้วยตัวเองดี แล้วข้อแตกต่างของทั้งสองด้านการลงทุนนั้นเป็นอย่างไรครับ ข้อที่เห็นได้ชัดเลยครับข้อหนึ่งนั่นก็คือถ้าเกิดท่านลงทุนด้วยตัวเองนั้นท่านจะต้องไปค้นคว้าหาข้อมูลด้วยตัวเองก่อนที่จะลงทุนต้องเลือกจังหวะเวลาด้วยตัวเองแต่ถ้าเกิดลงทุนผ่านกองทุนรวมนั้นนะครับก็จะมีผู้จัดการกองทุน ซึ่งเป็นผู้ที่ประสบการณ์นะครับแล้วก็ระบบที่ชัดเจนและแน่นอนที่จะเลือกเข้าไปลงทุนในหุ้นตัวไหน กลุ่มไหนเวลาไหน อีกหนึ่งข้อที่เห็นได้ชัดครับนั่นคือเงินลงทุนครับว่าผู้ลงทุนทุกคนนั้นมีเงินลงทุนที่จำกัดครับไม่สามารถกระจายความเสี่ยงได้เท่ากับกองทุนรวม กองทุนรวมนั้นครับจะไปรวบรวมเงินร้อยล้านพันล้านจากนักลงทุนหลายๆคนครับเพื่อที่จะมากระจายความเสี่ยงในช่องทางต่างๆครับแต่ยังไงก็ตามนะครับอย่างที่ทราบกันนะครับถ้าลงทุนด้วยตัวเองนั้นท่านสามารถเลือกที่จะลงทุนในหุ้นตัวไหนก็ได้เข้าออกเมื่อไหร่ก็ได้นั่นคืออิสระภาพครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องเลือกพิจารณาครับว่าจะลงทุนแบบไหนด้านไหนที่จะเหมาะตัวเองที่สุดครับแต่ถ้าเลือกลงทุนผ่านกองทุนรวมนั้นนะครับก็จะมีผู้จัดการกองทุนนี่แหละครับที่จะช่วยในการตัดสินใจครับสาระสำคัญเกี่ยวกับกองทุนรวมนั้นยังมีอีกมากครับอย่าลืมครับติดตามกันได้ในตอนต่อไปครับ